บทที่ 467 รางวัลรากฐานสำคัญแห่งเถิงตาวันศุกร์ที่ 25 มีนาคม 2 วันที่ผ่านมาเผยฉียนยุ่งมาก ทุกสัปดาห์สุดท้ายก่อนวันปิดบัญชี เผยฉียนจะเข้าสู่โหมดเร่งผลาญเงิน ถึงจะแบ่งเบาภาระไปบ้างด้วยการแจกเงินรางวัลประจำซีซั่นในเกม GOG จัดงานเลี้ยงให้พนักงานและทุ่มเงินลงทุนโฮสเทลเขย่าขวัญเพิ่ม เผยฉียนก็ยังมีงานเหลือให้ต้องสะสางเผยฉียนง่วนอยู่กับการจัดการงานเหล่านี้ งานแรกคือเงินเดือนพื้นฐานของพนักงาน สวัสดิการและรายจ่ายต่างๆทุกอย่างจะเพิ่มขึ้นได้มากที่สุดตามคะแนนที่แต่ละโปรเจกต์ทำได้บนเว็บ TPDB แน่นอนว่าการวิเคราะห์สถิติต่างๆเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วส่วนเงินเดือนและโบนัสต้องรอผ่านกระบวนการต่างๆและจะจ่ายให้ตอนสิ้นเดือนจากนั้นก็จะให้หลายๆโปรเจกต์กระหน่ำโฆษณาโปรโมตตัวอย่างเช่นร้านอินเทอร์เน็ตโมอยู่แบรนด์ ROF แอปมาซีเด็กหัวกะทินี่ฟงโลจิสติกเว็บจงเตียนอจงเหวินและอื่นๆเขาจะผลาญเงินไปกับกิจการเหล่านี้ตามที่ระบบอนุญาตให้ทำได้ในเบื้องหน้าดูเหมือนเป็นการผลาญเงินเพื่อเรียกกระแสแต่จริงๆแล้วเป็นการผลาญเงินทิ้งล้วนๆตอนนี้เผยฉียนค้นพบข้อดีของการมีหลายโปรเจกต์ในมือดูตัวอย่างจากร้านอินเทอร์เน็ตโมอยู่ที่เล็งตลาดระดับบนเพื่อพยายามไล่ลูกค้าให้ได้มากที่สุดจะได้ขาดทุนได้แต่หลังเจอการบริหารสุดพิสดารแม้แต่ร้านอินเทอร์เน็ตโมอยู่ที่หลินเฉิงก็มีคนเข้าจนเต็มร้านกลยุทธ์ไล่ลูกค้าก็กลับกลายเป็นเรียกลูกค้าแทนแต่เผยฉียนก็พบว่าตอนนี้เหมาะกับการจัดโปรโมชั่น ร้านอินเทอร์เน็ตมีคนเข้าจนล้นตลอดแม้จะต้องจ่ายราคาเต็มแสดงว่าร้านย่อมไม่มีทางรับคนเพิ่มได้แม้จะจัดโปรโมชั่น เพราะงั้นการผลาญเงินในตอนนี้ก็จะเท่ากับเป็นการผลาญเงินล้วนๆยิ่งไปกว่านั้นข้อจำกัดของระบบเรื่องการขาดทุนจากการทำโปรโมชั่นก็เหมือนจะมีการผ่อนปรนจากเดิมเล็กน้อยหลังจากโปรเจกต์ทำกำไรได้ระบบสนับสนุนให้ดื่มยาพิษเพื่อดับกระหายได้ในระดับหนึ่งเห็นได้ชัดว่าการทำแบบย่อมส่งผลเสียเช่นทำให้โปรเจกต์มีชื่อเสียงเพิ่มขึ้นแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไรสำหรับบอสเผยที่เคยลิ้มรสหวานจากยาพิษมาก่อน ตอนรอบบัญชีก่อนเผยฉียนก็ใช้วิธีนี้ตอนนั้นเขากลัวว่าพอถึงรอบบัญชีนี้จะเจองานช้างแต่กลายเป็นว่าถึงจะเจองานหนักหน่อยก็ยังผ่านมาได้ด้วยความเฉลียวฉลาดของตัวเองซึ่งดูเหมือนเดือนนี้ก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเช่นกัน ไม่ได้สิเร็วไปหน่อยที่จะสรุปแบบนั้นเขาไม่ควรพูดให้เป็นลางสรุปก็คือเขาต้องผลาญเงินให้หมดสถานการณ์การเงินตอนนี้อยู่ในเกณฑ์ดีเขาจะได้เงินก้อนโตสัปดาห์หน้าแต่ก็จะเอาไปใช้เป็นรางวัลประจำซีซั่นของเกม GOG จากนั้นก็รอให้ถึงวันปิดบัญชีอย่างสบายใจเฉิบเผยชียนหันมองนาฬิกาตอนนี้บ่าย 2:50ได้เวลาแล้วพนักงานหลายคนมารวมตัวหน้าห้องทำงานบอสเผยที่ชั้น 16 ของตึกเฉินฮอว่าแกรนวิวพวกเขาคือหัวหน้ากิจการต่างๆของเถิงแต่ทุกคนได้รับแจ้งให้มาประชุมตอนบ่าย 3แต่ไม่มีใครรู้เนื้อหาการประชุมเลยส่วนคนที่เตรียมกันเรื่องนี้พอจะรู้อะไรบ้างซึ่งพวกเขาก็ไม่ยอมปริปากบอกทุกคนในเถิงตาไม่ว่าจะตำแหน่งสูงหรือไม่ต่างก็มีจิตวิญญาณของเถิงตาประจำใจนั่นก็คือต้องทำตามคำสั่งของบอสเผยโดยไม่ถามอะไรให้มากความทุกคนจะพยายามทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดซึ่งรวมถึงการเก็บความลับให้อยู่ด้วย ไม่มีใครเข้าใจจุดประสงค์อันล้ำลึกของบอสเผยอย่างแท้จริง พวกเขากลัวว่าจะทำลายความมั่นใจที่บอสมีให้เพราะงานทางที่ปลอดภัยที่สุดคือซื่อสัตย์และเชื่อฟังคำสั่งของบอสอย่างเคร่งครัด พอใกล้จะบ่ายสามบอสเผยก็เดินออกจากห้องทำงานทุกคนนั่งอยู่พร้อมในห้องประชุมกำลังรอให้การประชุมเริ่ม เผยฉียนนั่งลงตรงหัวโต๊ะหันมองไปรอบๆก่อนจะเข้าประเด็นทันทีวันนี้ผมจะมาแนะนำรางวัลใหม่สำหรับกิจการที่โดดเด่นในเถิงตะกรุ๊ปรางวัลนี้จะมอบเรื่อยๆผมจะเป็นคนตัดสินใจเองว่าจะให้ตอนไหน ถ้าเจอกิจการที่เข้าเงื่อนไขการได้รางวัล ผมจะเรียกประชุมทันทีเพื่อมอบรางวัลพอได้ยินอย่างนั้นทุกคนก็แปลกใจกันหมดแจกรางวัลอีกแล้วตอนนี้ยังมีเยอะไม่พอเหรือพวกเขาได้สิทธิประโยชน์มากมายจนบริษัทอื่นพากันอิจฉาพนักงานของทุกกิจการได้โบนัสพิเศษทุกเดือนตามคะแนนบนเว็บ TPDB เงินเดือนก็ขึ้นให้เรื่อยๆแถมยังมีรางวัลสำคัญซึ่งจะมอบให้พนักงานที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยม2ครั้งต่อปีรางวัลนั้นก็คือรางวัลพนักงานดีเด่น นอกจากนี้ยังมีการแข่งขัน Zero OT ที่จัดขึ้นทุกเดือนโดยกิจการที่ชนะก็จะได้รางวัลตอนนี้ยังมีรางวัลใหม่ผุดขึ้นมาอีกน่าตื่นเต้นจริงๆหัวหน้ากิจการต่างๆรู้สึกมีหวังพวกเขานั่งหลังตรงรอฟังคนที่มามีทั้งห่วงซื่อไปวอหลินหวานชางโยหูเสียนอปีนอเฮอเตอซึ่งและอื่นๆพอเห็นพวกเขาเผยฉียุนก็โมโหขึ้นมาถ้ามีจัดแข่งด้านการทำกำไรกับแทงข้างหลังฉันพวกแกทุกคนได้รางวัลแน่น่าเสียดายจริงๆที่ไม่มีให้ เผยฉียุนรับถ้วยรางวัลจากเลขาซินแสงสีทองที่ส่องประกายพาทุกคนตาพร่าถ้วยรางวัลนั้นเป็นสีทองส่องสว่าง ไม่ต้องสงสัยเลยถ้วยทำมาจากทองแท้แน่นอนถ้วยรางวัลนี้รูปร่างเหมือนภูเขาแต่ก็ผ่านการออกแบบให้ดูมีสไตล์มีประโยคเล็กๆเขียนกำกับว่ารางวัลรากฐานสำคัญแห่งเถิงตานอกจากนี้ยังมีแถวภาษาจีนกลางแนวตั้งสองแถวดูเหมือนจะเป็นลายมือของนักเขียนอักษรพู่กันสักคน เศษทองจากภูเขาไม่เทียบเท่ากับความสูงทะเลเงินไร้บรรจบกั้นทำนบยังคงลึกสองประโยคนี้เขียนโดยนักเขียนอักษรพู่กันในจิงโจวที่เผยฉียวนเป็นคนเลือกเองหลังจากพิจารณาอย่างจริงจังเขาเป็นคนคัดสรรคำมาสลักลงบนถ้วยรางวัลภูเขาทองคำด้วยทำไมต้องทำอะไรซับซ้อนขนาดนี้น่าเหรอเพราะเขากลัวว่าพอมอบรางวัลนี้ไปอาจจะเกิดผลตรงกันข้าม เผยฉียวนคิดเรื่องนี้เอาไว้แล้วต่อไปในอนาคตรางวัลนี้จะมอบให้กิจการที่ขาดทุนมากที่สุดโดยตรงแต่ถ้ามอบไม่ดีก็อาจเกิดผลตรงกันข้ามได้พวกเขาอาจคิดว่าบอสเผยกำลังกระตุ้นให้พลิกกิจการมาทำกำไรแบบนั้นก็เท่ากับเป็นการฆ่าตัวตายกันพอดีดังนั้นเขาต้องไม่ทำให้ทุกคนเข้าใจผิด รางวัลนี้ไม่ได้ให้เพื่อกระตุ้นแต่เป็นการชมอย่างตรงไปตรงมา เขามอบให้เพื่อส่งเสริมให้ขาดทุนต่อไปแต่เพราะไม่สามารถบอกไปตรงๆเผยฉียวนจึงสลักสองประโยคดังกล่าวลงบนถ้วยภูเขาทองคำแทนเพื่อบอกเป็นในว่าเกณฑ์การได้รางวัลนี้คือการขาดทุน ภูเขาทองกับทะเลเงินสื่อถึงความมั่งคั่งเมื่อนำมารวมกันสองประโยคนี้หมายความว่าพวกเขาไม่สามารถกอบโกยเงินหมดโลกใบนี้ได้ในเมื่อไม่มีจุดสิ้นสุดแล้วจะหยุดได้เมื่อไหร่ถึงจะขาดทุนก็ไม่ส่งผลอะไรต่อเถิงตากรุ๊ปเพราะงั้นก็ต้องพยายามขาดทุนให้มากขึ้นไปอีกเผยฉียวนคิดว่าสองประโยคนี้สื่อได้ชัดเจนเพียงพอแล้วคนที่ผ่านการศึกษามาน่าจะเข้าใจเหล่าหัวหน้ากิจการมองภูเขาทองคำด้วยสีหน้าตื่นตะลึงเหมือนรางวัลนี้จะยิ่งใหญ่กว่ารางวัลพนักงานดีเด่นอีกถ้วยรางวัลสั่งทำพิเศษพร้อมสลักคำแถมบอสเผยยังเป็นคนมอบให้เอด้วยเพราะงั้นต้องสำคัญมากๆแน่ วันนี้ผมจะมอบรางวัลรากฐานแห่งเถิงตาทุกคนรู้ว่าเถิงตามีกิจการที่ทำกำไรสูงมากมายแต่ก็มีหลายกิจการที่ขาดทุนผมคิดว่ากิจการที่ขาดทุนก็ควรได้รับรางวัลเหมือนกัน รางวัลรากฐานแห่งเถิงตาจะมอบให้กิจการที่ขาดทุนมาอย่างต่อเนื่องเพราะมีเพียงกิจการเช่นนี้เท่านั้นที่ควรค่ากับตำแหน่งรากฐานแห่งเถิงตา ผมขอประกาศกิจการที่ชนะรางวัลรากฐานแห่งเถิงตานี่เฟิงโลจิสติกเผยฉียนยืนขึ้นพลางยิ้มให้ลู่หมิงเหลียงก่อนจะกวักมือเรียกอีกฝ่ายมารับรางวัล ลู่หมิงเหลียงผงะไปชั่วขณะเพราะไม่คาดคิดมาก่อนว่าตัวเองจะได้รางวัลนี้หัวหน้ากิจการคนอื่นๆก็อึ้งไปพักหนึ่งแต่ก็ตั้งสติกลับมาได้อย่างรวดเร็วเสียงปรบมืออันอบอุ่นดังก้องห้องประชุมถึงจะงงแต่ก็ยังต้องปรบมือเพราะบอสเผยเป็นคนมอบรางวัลให้ลู่หมิงเหลียงลู่หมิงเหลียงลุกขึ้นยืนโค้งตัวเล็กน้อยแล้วรับถ้วยรางวัลหนักอึ้งจากบอสเผยเขาอยากจะพูดออกไปว่าผมไม่คู่ควรกับรางวัลนี้แต่ก็โดนขัดด้วยรอยยิ้มจากบอสเผยไม่ต้องพูดอะไรเลยพนักงานของเถิงแต่ทุกคนรู้ว่าคุณทำอะไรให้เราบ้างลู่หมิงเหลียงกลับไปนั่งที่พร้อมถ้วยรางวัลและความงุนงงเผยฉียนไม่ยอมให้เขาพูดอะไรเพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายบอกว่าตัวเองไม่คู่ควรกับรางวัลและต่อไปจะตั้งใจทำงานให้หนักขึ้นเพื่อพลิกกลับมาทำกำไรหรืออะไร ทำนองนั้นซึ่งจะเป็นการทำลายบรรยากาศที่เขาอุตส่าห์สร้างขึ้นมาอย่างยากลำบากพอเห็นคนอื่นๆมองด้วยสายตาอิจฉาเผยฉียนก็ยิ้มแล้วทำให้พวกเขาอิจฉาขึ้นไปอีกนอกจากถ้วยรางวัลแล้วยังมีรางวัลอย่างอื่นด้วย พนักงานทุกคนของนี่เฟิงโลจิสติกจะได้โบนัส 2,000 หยวนกับเหรียญปลาคาร์ฟนอกจากนี้นี่เฟิงโลจิสติกยังได้มือถือออโต้ E1 30 เครื่องเพื่อนำไปมอบให้พนักงานที่ทำผลงานได้โดดเด่นที่สุดในกิจการ หัวหน้ากิจการคนอื่นๆอิจฉาตาร้อนกันยิ่งกว่าเดิม รางวัลดีเกินไปแล้ว โบนัส 2,000 หยวนไม่เท่าไหร่แต่ยังได้เหรียญปลาคาร์ฟกับมือถือออโต้ E1 ด้วยเหรอสำหรับพนักงานเถิงตาแล้วเงินรางวัลเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดึงดูดใจเท่าไหร่ แต่เกียรติยศโดยเฉพาะรางวัลที่บอสเผยเป็นคนมอบให้กับมือนั้นดึงดูดใจพวกเขามาก เผยฉียนกวาดตามองทุกคนรอยยิ้มผุดขึ้นที่มุมปากทันใดชัดเจนมากว่าพวกเขากำลังร้อนใจกัน ทุกคนคิดว่าตัวเองสร้างผลงานให้เถิงตาได้ดีมากในแง่ของผลกำไร แต่บอสเผยกลับบอกว่าเกณฑ์การได้รับรางวัลนี้คือต้องเป็นกิจการที่ขาดทุนมากที่สุดยอมได้เหรอก็ต้องยอมไม่ได้อยู่แล้วอิจฉาเหรออิจฉากันเข้าไปรู้สึกไม่เท่าเทียมใช่ไหมงั้นก็ขาดทุนให้มันได้สิทำไมต้องทำงานหนักด้วยในเมื่อกิจการอื่นๆขาดทุนกันอย่างต่อเนื่องเอาละทุกคนมาแข่งกันดีกว่า เผยชียนผุดยิ้มเล็กๆระหว่างที่คิดอย่างสุขใจ แต่พอหันไปมองคนอื่นๆก็พบว่าทุกคนจ้องกลับมาราวกับกำลังรอคำอธิบายที่สมเหตุสมผลจากเขาอยู่หืมรอเรื่องหักมุมอยู่เหรอโทษทีไม่มีให้หรอกเผยชียนลุกขึ้นยืนโอเคการประชุมสั้นๆวันนี้จบแล้วเชิญแยกย้ายได้พูดจบเขาก็เดินออกห้องประชุมทันทีปล่อยให้เหล่าหัวหน้ากิจการมองตากันด้วยสีหน้าแตกต่างกันไป